สวัสดีครับ พบกับผม Eark Emo นะครับ กับเกม The Witch House นะครับผม วันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ ชื่ออะไรครับผม
ชื่อ ใช่ค่ะ มาจากเกมาจากแอดมินเขตยิบค่ะ
ครับผมเธอเป็นแอดมินเพจอิฟเกมนะฮะ ก็ลองไป follow เพจเธอได้นะครับผม ตอนนี้เธอก็จะมาร่วมหลอนกับผมในเกม The Witch House นะฮะ
เกมนี้น่ารักมาก
บอกว่าอะไรนะ เล่นจน
เปล่า
ไม่กล้าเล่นต่อ
เล่นจนใช่
ก็เดี๋ยวระหว่างเล่นไปก็ลองคุยกันไปนะฮะ ก็นางเอกชื่ออะไรนะ <laughs> ลืมแล้ว
ชื่อวิโอลา
วิโอลานะฮะ
อืม
เอาไงอะ <laughs> ไปไหนก่อนอะ
เอาไง ต้องจากที่เล่นมาต้องลงไปข้างล่างก่อน
ไปข้างล่างก่อน เอ๊ะเราจะโดนข้อหาโดน spoil ไหมเนี่ย
<laughs> ไม่รู้สิเอ่มนั้นไม่ spoil ละ <laughs> เก็บไว้เก็บไว้
อ้าว อะไรเนี่ย take it machete อะไรอะอิโต้ movement control ไม่ต้องอะคิดว่ารู้วิธีใช้นะ ไม่รู้เดี๋ยวถามเอา
วิธีใช้ โอเค
วิธีใช้ ลาลาลา The way block small part of rose อ้าว ไม่ได้ใช้อัตโนมัติเหรอ
ไม่อัตโนมัติค่ะ ต้องกดใช้
ยุ่งยากอะโอเค The way is clear คือถ้าถามว่าผมกับทรายเขารู้จักกันได้ไงก็คืออยู่โรงเรียนเดียวกันนะอะคือผมไป follow page
แต่ยังไม่เคยเห็นหน้ากันเลย
ไม่เคยเห็นหน้ากันเลย ผมเคยเห็นหน้าน้องเขาแต่เขาไม่เคยเห็นหน้าผมเลยหึแมวทำไมหึ
พอดีไม่สนใจอะไรโลกภายนอก
ขอบคุณจากตัวเธอ
<laughs> อย่า
นี่ might as well if you can't live
แมวเมียว
เยี่ยมได้จุด save แล้ว ถ้าจุด save ที่อิฟเป็นโต๊ะหนังสือจุด save ที่ Misao save ได้ที่เดียว <laughs> save ที่ไอไอเหม่ง ที่นี่ save ที่แมวแล้ว
อันอันนี้อยากจะบอกว่าแมวเยอะมากเลย
อ๋อแปลว่าจุด save เยอะเนาะโอเค
เยอะ
อ้าว
แต่พอเวลาจะ save ทีนึงนี่หลอนทีนึง
อ๋อจะไม่ spoil พี่ใช่ไหม
ไม่ spoil เก็บไว้เก็บไว้
โอ้ยอะไร เอาไง
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเอาก็เล่นเลยเหรอนี่เผลอๆตายไวกว่า Misao อีกนะเนี่ย
ระวัง อันนี้อืมอยากจะบอกว่าตายง่ายนะ แต่ไม่ไม่ง่ายกว่า Misao เท่าไหร่
เออ Misao มันตายแบบไม่ไม่ไม่รู้อะอะไรอะมาที่ห้องฉัน
ตายแบบ กลับไปที่เดิมกลับไปที่เดิม
แล้วถ้าเรากลับมาเหยียบนี่อีกรอบเราจะโดนไหมอะ
โดนนะน่าจะนะหนูไม่เคยเพราะหนูเดินข้าม
งั้นไม่เหยียบ โย่
แมวพูดได้แมวเก่งมากเลย
อะไรอ่ะ ตัดสินใจแล้วว่าจะตามตามเธอไป แล้วเธอมาจากไหน ถามแล้วก็ไม่ให้กูตอบด้วย ขวาร้ายซ้ายดีขวาร้ายซ้ายดีขอไปขวาแล้วกัน
ขวา
ในห้องอะไรอ่ะ
อ่ะ เข้าห้องไปก่อนเลยมีหมีอยู่ตัวหนึ่ง
Bear in the basket ขอบใจไม่บอกไม่รู้นะเนี่ย
แล้วข้างบนก็มีห้องอยู่ห้องหนึ่งนาฬิกา
มีนาฬิกา
พอหนูไม่ spoil ละ
ขอบคุณเจ้าตัว เออแต่ก็ดีเดี๋ยวไม่สนุก อะไรเนี่ย Witch Diary Diary ของแม่มด ไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อน พ่อแม่ก็ไม่รักฉัน โอ้เป็นเด็กมีปัญหานะเนี่ย Open where the house return to normal แปลว่าบ้านนี้ไม่ปกติใช่ปะ
ใช่
อะไรเนี่ย ได้ตุ๊กตา
ไม่ปกติมากเลยบ้านนี้ไม่เลย
ทำไมในนี้มันมีอะไร อ๋อกด spacebar มันมันวิ่งได้นี่นะ
พี่เก็บ วิ่งได้วิ่งได้
เมื่อกี้ได้ได้ตุ๊กตาหมีมา ตรงนี้เราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วใช่ไหม
แล้วก็ไม่ได้แล้วพี่ก็กลับไปห้องเดิม
ได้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 
เดินตรงไปเรื่อยๆ save ก่อนก็ได้มั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่พี่เสียวอะขอขอนี้ก่อนได้ไหม
ไม่เหลือแน่นอน
กุญแจเอ้ย กรรไกร
อันนี้พี่
อ้าวติดโซ่อะ
พี่ต้อง นะหนู spoil ก็ได้พี่ต้องตัดตุ๊กตาหมีค่ะ
ตัด
เอาตุ๊กตาหมีมาตัด
เหรอ เนี่ยนะชึบ
ค่ะ
ว้าว cut off teddy bear limb ได้ เอ้ยทำไมมีเลือด
แล้วก็กลับไปห้องที่มีหมีเอานี่ไปหย่อนแค่นั้นแหละ พอละ
คือ
พอละพอละ
อ่าแค่นี้พอก่อนแล้วกันเดี๋ยวมันไม่นั่นเดี๋ยวนะขอดูห้องนี้ก่อนล็อก
ค่ะ
อุ้ย เงี้ยว
<laughs>
แขนที่กูตัดแขนมึงหรือไงวะ อุ้ย อย่าทำงี้ดิ อย่าทำกันงี้ดิ ตรงนี้ใช่ปะโอเค
ได้เลย อ่ะหย่อนลงมา
Put in the basket Battle so ฮะ คืออยากจะบอกว่าอะไรอะไรโดนใจให้คนกะ อุ้ย <laughs> มีอะไรไหมในเนี้ย
มันไม่มีอะไร น่าจะไม่มีแล้วนะคะ
อืม โอ้อย่าอ่านเลยเสียเวลา คลิปเราเวลาจำกัดจำกัด อุ้ย
โอเค
มันตกใจง่ายกว่า Misao แต่มันก็คงจะตายยาก Misao อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โดนหมีทับ <laughs>
โอ๊ย
เอิ่ม
เราเล่นถึงกันถึงตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ เรามีอะไรอีกกับตัว Teddy Bear Torso โอเค เทียนดับแล้ว
ค่ะ
โอเค กลับไปใส่ใหม่ กลับไปใส่ใหม่แล้ว
อืม
ใส่ตัวหมี ใส่ตัวหมีเสร็จ ได้มีเสียงปลดล็อก
อ้าวยัง
แล้วจะหลบมันยังไงอะ
แล้วใช่ไหม
แล้วถ้าเราไม่ไป
พี่ต้องรีบวิ่งกลับกลับเข้ามา
อุ้ย
รีบวิ่งกลับเข้ามาห้องเดิม
อย่างเงี้ยเหรอ
ถึงนี้เรารีบวิ่งเข้ามาเลยวิ่งเลยรอรอมันโผล่มาก่อนค่อยวิ่ง
ตอน อ้าว
ค่ะ
three two one let's go แล้วไปไหนต่อ
<laughs> อ่ะมันไปแล้ว
ไปแล้วเนอะอุ้ย
เราก็กลับไปที่เดิม
จริงอะ <laughs> แน่ใจนะ
ห้องที่มันล็อกห้องนั้นอะ จริง
ไหนๆกูละ
จริงสิ
นี่ save บ่อยกว่า Misao อีกนะเนี่ย
save save save
อุ้ย
อันนี้มีที่ save เยอะ
ขาขามันอ๋อที่เราตัดไปเมื่อกี้
เก็บเก็บเก็บ
ประตูเปิดแล้ว
ใช่แล้วมันร่วง
ไม่อยากเดินเร็วอะ อะไรเนี่ย ดูข้างใน
เกมนี้หลอน
มีอะไรไหมอ๋อไม่มีอะไร <laughs> โอ้ยเสียว ยังติดเกม Misao อยู่เลยเนี่ย
นี่มันดันโต๊ะเก้าอี้ได้นะ
อ่า พี่ลองแล้ว เอาไงดี <laughs> ลองดีไหม
<laughs> ลองก็ได้
เสียงทรายแบบ อ้าว
<laughs>
อ่ะ ลองก็ลอง ถามเธอเอาจริงป่ะ
หรือว่าไม้ก็ได้
อ่ะกินก็กิน หืม หืม
เหมือน Misao ตอนที่โดน
อ้าว อ้าว ได้ยินเสียงปลดล็อก อ้าว อ้าว ลุกอ้าว
แล้วพี่ก็จะ ล้มตึง
เฮ้ยแต่
เหมือนโดนดอกไม้ Misao เลย
เฮ้ยแต่ Misao มันน่ามันมันไม่ทันตั้งตัวจริงๆนะ โอเคขาล่วง
ใช่ อันนี้มันยังมีอะไรที่
มันมันยังมีเซอร์ไพรส์เนอะ
เราต้อง save แล้ว
ทีนี้ปัญหาคือยัง
มีเซอร์ไพรส์อีกเยอะเก็บอีก
อ๋อ อุ้ย แมงสาบเหรอ
นะคะก็เหยียบได้ด้วย
เหยียบได้แต่ อ้าว
ล็อกเก็ต
เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมี่มันสับเองอะ มัน
เป็น บ้านนี้เป็นบ้านแม่มดไง
คนล่องหนเหรอ <laughs> ลองคุยดูดิ เอ้ย ฉันยุ่งอยู่ ช่วยป่ะ อ่ะ ขอบใจ ฮะ มันจับแขนเรามา
ระวังนะพี่ แล้วก็ตัดฉึบ
They push your wrist on cutting board เฮ้ย
ร้อยค่ะ
เฮ้ย
พี่เห็นพี่ต้องใช้แขนหนีค่ะ ลาก่อนวิโอลา
เออเดี๋ยวนะ เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่ควรจะกด spacebar ต่อไหม
<laughs>
อ่ะกดก็กดอุ้ย โอเค
แค่แขนขาดตายเลยไม่น่าเชื่อ
เอ้ยมันโดน
เห็นไหมตายสองสองรอบซ้อนเลย
เออตายสองรอบซ้อนภายในสถานที่ใกล้ๆกันแล้วพี่ต้องทำยังไงกับกับไอ้คนตรงนี้อะ
พี่ก็ต้องเอาแขนหนีให้แทน
แค่มีให้แทนแล้ว
ไม่ต้องคุยอ่ะพี่จะกดให้ อืม
อ๋อ อ่ะเอาปะ ต้องอ๋อต้องการมือ in the need of hand นี่มันแปลว่าต้องการความช่วยเหลือด้วยไง
ใช่ แล้วก็แปลว่าให้มึง
เออ อ่ะขอขอบใจแล้วก็ให้กุญแจสีเงินเรามา
แล้วก็
โอ้ย
ใช
เอ๊ะเหยียบ่ตาย เย่ล็อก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 
อันนี้ <laughs> ไม่
อ้าวอุ้ย
อืมยูกิใช้ไม่ได้
โอ้โคตรโคตรแมงสาบ
ใช้ไม่ได้
แล้ว เดี๋ยวนะ แล้วกุญแจนี้เราต้องไปใช้ตรงไหนล่ะเนี่ย มันน่าจะมีที่อื่น
นี่
ต้อง <laughs> ไม่กินแล้วไม่กิน
แป๊บหนึ่งนะพี่
อ้าวตอนนี้คุณเธอหายหายต่อมครับรู้สึกเธอจะมีธุระนะฮะก็อ่ะมามาลุ้นกับผมกันต่อ หลังจากที่เรารู้ว่าโอ้ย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  <laughs> คุณเธอสกายบอกไปอาบน้ำก่อน สักครู่นะฮะ